สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมีโชคเก้าชั้น ด่างชมพูนะคะ แต่ว่าน้องแดงลงก้านนะคะท่านผู้ชม ด่างแดงลงก้านเลยสวยมากนะคะ วันนี้โปรพิเศษให้เลย โปรพิเศษให้เลยนะคะ ค่าจะส่งนะคะ ค่าจะส่งกระถางละ 150 บาท น้องอยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะคะ ดูความสวยของน้องนะคะ ชมพูนะคะ เป็นดำชมพูค่ะ ดำชมพู เปิดด่างดีค่ะ เปิดด่างดี สีดีนะคะท่านผู้ชม สีดีมาก สวยมากเลยนะคะโทนใบของน้องนะคะ ใบของน้องค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ใบแข็งแรงมาก ใบล่าสุดนะคะ ใบล่าสุด เปิดด่างมาสวยมากนะคะท่านผู้ชม เปิดด่างมาสวยมากเลยนะคะ ด่างดีด่างสวยมากเลย ชมพูนะคะ ชมพูเริ่มเข้าที่กระดูกแล้วนะคะ เปิดด่างด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะพิเศษให้สุดๆเลย ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 3,000 นะคะ ด่างลงก้านเลยก้านแดงมากนะคะ ต้นนี้เชียร์มากๆนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลย สายเก็บนะคะ สายเก็บนะคะ อย่าพลาดนะคะ นี่ก็ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ